สวัสดีค่ะ วันนี้ เอวา Inspire จะชวนท่านผู้ฟังสำรวจความลับ พลังแห่งการนับถือตัวเอง ที่ไม่เพียงจะช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังทำให้เราค้นพบความสุขและความหมายในชีวิต มาลองดูกันค่ะว่า การเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง จะสามารถเปลี่ยนมุมมอง และเพิ่มพลังให้กับทุกๆย่างก้าวของเราได้อย่างไร การนับถือตัวเองหรือ Self Esteem คือความรู้สึกเห็นคุณค่าและการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เราเข้าใจและยอมรับข้อดีข้อด้อยของตัวเอง การที่เรามีความนับถือตัวเองสูงจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจ และมีความสุขกับตัวเองไม่ว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร การนับถือตัวเองอย่างเหมาะสมจะช่วยสร้างโอกาสที่ดีให้กับตัวเอง ไม่มีความขัดแย้งกับตัวเองและผู้อื่น มีความสามารถเพิ่มความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีคุณค่า เข้าใจและเอาชนะปัญหา มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข สามารถที่จะเผชิญเรื่องลำบากได้มากขึ้น มีความยืดหยุ่น ต้านทานแรงกดดันได้มากขึ้น มีความสร้างสรรค์มากกว่าการทำลาย เคารพและเมตตาตัวเอง พลังของการนับถือตัวเอง การนับถือตัวเองที่เข้มแข็ง เปรียบเสมือนกำแพงที่คอยปกป้องเราจากคำวิจารณ์และความท้าทาย ช่วยให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องเปรียบเทียบหรือพึ่งพาความเห็นจากผู้อื่น การเห็นคุณค่าในตัวเองทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งดีๆ และก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น ทำไมการนับถือตัวเองถึงสำคัญ ก็เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรานั้นเริ่มต้นจากการมองตัวเอง หากเรามองเห็นคุณค่าและรักตัวเอง เราก็จะมองสิ่งต่างๆ เป็นบวก และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และรู้สึกดีกับความสำเร็จของเรา การมีมุมมองที่ดีต่อตัวเองจะช่วยลดความกังวล เพิ่มความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกพร้อมที่จะเผชิญโลกได้ดีขึ้น วิธีสร้างและเสริมพลังการนับถือตัวเอง การนับถือตัวเองนั้นเริ่มจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง หมายถึงการยอมรับทุกแง่มุมของตัวเอง ไม่ใช่แค่ข้อดีหรือความสำเร็จ แต่รวมถึงข้อด้อยและข้อผิดพลาดด้วยเช่นกัน การยอมรับตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญ เพราะเมื่อเรายอมรับตัวเราเองได้ เราก็จะไม่พยายามเปรียบเทียบกับใคร หรือว่ากดดันตัวเองให้เป็นในแบบที่ไม่ใช่เรา การยอมรับ ยังช่วยให้เรามีความรู้สึกเป็นอิสระ จากความคาดหวังของผู้อื่น และสามารถตัดสินใจดำเนินชีวิตในแบบที่ตรงกับความต้องการของเราอย่างแท้จริง การยอมรับตัวเองไม่ใช่แค่ยอมแพ้ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการยอมรับตัวเองคือการยอมแพ้กับข้อบกพร่อง แต่จริงๆแล้วการยอมรับตัวเองคือการมองเห็นข้อดีและข้อด้อยอย่างเป็นกลางๆ ไม่ตีความ ไม่ให้ค่าหรือว่าตัดสินตัวเองด้วยความผิดพลาดที่ผ่านมา แต่ใช้มันเป็นประสบการณ์ที่จะเติบโต ช่วยให้เราเรียนรู้จากข้อบกพร่อง และพัฒนาตัวเองในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุด การยอมรับตัวเอง สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เมื่อเราเริ่มยอมรับตัวเอง เราจะสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากความรู้สึกอยากเป็นคนอื่น แต่เกิดจากความต้องการพัฒนาตัวเองในแบบที่เหมาะสมกับตัวเราเอง เมื่อเราอยู่ในเส้นทางที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา เราก็จะมีแรงผลักและมีความสุขในการเติบโตอย่างยั่งยืน การยอมรับตัวเองทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อเรายอมรับตัวเองโดยไม่เอาความผิดพลาดมาเป็นตัวกดดันตัวเราเองแล้ว เราก็จะเห็นคุณค่าของตัวเองในมุมมองที่กว้างขึ้น สิ่งนี้จะช่วยให้เรารู้สึก ถึงความพิเศษของตัวเอง ที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่จำเป็นต้องรอคำยืนยันจากผู้อื่น เรารู้ว่าเราสมควรได้รับความสุขและความสำเร็จในแบบที่เป็นตัวของเราเอง ดังนั้นการยอมรับตัวเองจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเสริมสร้างความนับถือตัวเอง ช่วยให้เรามีความมั่นคงและพร้อมรับมือกับความท้าทายในชีวิตด้วยหัวใจที่มั่นคง เพื่อให้เกิดความรู้สึกนับถือตัวเอง 1. พูดกับตัวเองอย่างให้กำลังใจ หลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ที่ไม่จำเป็น และเน้นสิ่งที่เราเก่ง หรือสิ่งที่เราทำได้ดี 2. ตั้งเป้าและฉลองความสำเร็จเล็กๆ เป้าหมายที่บรรลุได้ นำมาซึ่งความรู้สึกของการเติมเต็ม และเป็นการยืนยันว่าเรามีคุณค่า เมื่อมีความสำเร็จเกิดขึ้น เราจะต้องฉลองมันในทุกๆครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง 3. ให้อภัยตัวเอง ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ให้อภัยและเรียนรู้จากมัน 4. ดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกาย ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ 5. อยู่ท่ามกลางคนที่สนับสนุนเรา หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะส่งเสริมให้เรามีพลังมากขึ้น คนที่เชื่อมั่นในตัวเราและเห็นคุณค่าในตัวเรา จะเป็นแรงผลักดันที่ดีให้เราก้าวไปข้างหน้า การนับถือตัวเองกับการสร้างความสัมพันธ์ การนับถือตัวเองสูงทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรและสร้างสรรค์มากขึ้น เรายินดีรับฟังผู้อื่นและยอมรับในความแตกต่าง จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นได้ง่าย การเผชิญความท้าทายด้วยความนับถือตัวเองที่เข้มแข็ง เมื่อเรานับถือตัวเองอย่างแท้จริง จะช่วยให้เรามีความกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวและปัญหาต่างๆ การมีศรัทธาในความสามารถของเรา จะทำให้เราเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เราเป็นคนมีความสามารถและทำได้ทุกอย่าง การเสริมพลัง การนับถือตัวเองให้เป็นนิสัย เมื่อเราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความนับถือตัวเอง เช่นการจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน การให้เวลากับตัวเองเพื่อทำในสิ่งที่เรารัก และเรียนรู้จากความผิดพลาด การตั้งเป้าในการนับถือตัวเอง ต้องตั้งเป้าให้กับตัวเองที่จะสร้างการพัฒนาที่แท้จริง ไม่ใช่เปรียบเทียบ แต่เป็นการเติบโตอย่างยั่งยืน การตั้งเป้าหมายที่สร้างสรรค์จะช่วยให้เรามีทิศทางและมีความมุ่งมั่นที่ชัดเจน การมองชีวิตด้วยมุมมองที่เห็นคุณค่า เรามีความพิเศษในแบบของตัวเราเอง และการมองว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต จะช่วยให้เรามองเห็นความงดงามในตัวเอง เราไปดูกันค่ะว่าผลดีของการนับถือตัวเองมีอะไรบ้าง ในที่นี้สรุปมาให้ 10 ข้อนะคะ 1. ความมั่นคงในจิตใจ เมื่อเรามีความนับถือตัวเอง เราจะไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ หรือความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์ของผู้อื่น มันทำให้จิตใจของเรามีความมั่นคงมากขึ้น 2. การตัดสินใจมีประสิทธิภาพมากขึ้น การนับถือตัวเองช่วยให้เรามีความมั่นใจในการที่จะเลือกและตัดสินใจของเรา เพราะเราเชื่อมั่นในศักยภาพและความรู้ความสามารถของตัวเราเอง ทำให้การตัดสินใจของเราออกมามีประสิทธิภาพ 3. ลดความเครียดและความกังวล การมองเห็นคุณค่าในตัวเองทำให้เราลดความเครียดและกังวลเรื่องการเปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น 4. ความสัมพันธ์ดีขึ้น คนที่นับถือตัวเองมีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะพวกเขาไม่ต้องพึ่งพาความเห็นจากผู้อื่นในการเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเอง 5. แรงผลักดันในชีวิต การเห็นคุณค่าในตัวเองทำให้เรามีแรงผลักดันในการที่จะทำเป้าหมายและทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ 6. เพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เราจะมองหาวิธีการพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ไม่กลัวที่จะเผชิญกับความท้าทายหรือข้อจำกัดใดๆ เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองอย่างแท้จริง 7. มีความอดทนและสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างดีขึ้น คนที่นับถือตัวเองสามารถรับมือกับปัญหาหรือความล้มเหลวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดี พวกเขามองเห็นว่าอุปสรรคเป็นเพียงบทเรียนหนึ่งในชีวิตเท่านั้น 8. ความสุขที่เกิดขึ้นจากภายใน การนับถือตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกถึงความสุข ความพึงพอใจจากภายใน ไม่ต้องรอให้คนอื่นมายืนยันคุณค่าให้กับเรา 9. ทัศนคติที่ดีต่อตัวเองและผู้อื่น คนที่รักและเห็นคุณค่าของตัวเอง มักจะมองโลกในแง่ดี ส่งผลให้พวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นมิตรกับผู้อื่นได้ง่าย ทั้งยังมีทัศนคติที่ดีกับตัวเอง 10. ชีวิตที่มีจุดหมายและมีความหมาย การนับถือตัวเองทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตามที่ใจเราต้องการ ทำให้ชีวิตมีความหมายและมีเป้าหมายที่ชัดเจน และทั้งหมดนี้ก็คือพลังแห่งการนับถือตัวเองนะคะ สรุปง่ายๆก็คือการนับถือตัวเอง เริ่มจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เห็นคุณค่าในทุกแง่มุมของเราเอง ทั้งข้อดี ข้อเสีย พลังนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในจิตใจ ทำให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ด้วยทัศนคติที่ดี เปิดโอกาสให้กับตัวเองเติบโต และค้นพบความสุขจากภายใน หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ นำพลังนี้ไปใช้เพื่อสร้างชีวิตที่มีคุณค่า มีความหมาย และเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจนะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ